เมื่อคุณได้รับการเตือนภัยจากหน่วยงาน คุณควรสิเฮ็ดจั่งใด ก่อนอื่นควรปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและถังแก๊สให้เรียบร้อย ปิดปล่องน้ำถิ่มหม้องล้างจานไปฮอดโถส้วมในห้องน้ำเพื่อป้องกันน้ำล้นออกจากท่อ รวบรวมของใช้และเสบียงอาหารที่จำเป็น เช่น ไฟฉาย ไฟจวด เทียนไข อาหารแห้ง น้ำดื่ม เชือก ยารักษาโรคประจำตัวยาสามัญประจำเรือน เสื้อชูชีพ ถุงดำหรือถุงก๊อบแก๊บ เอารถไปเก็บในที่สูง น้ำท่วมบ่ฮอด
It's coming up.
ศึกษาเส้นทางไปหม้อง ปลอดภัยให้คล่องสอดปล่องในทันที
It's right here. Here we go.
เก็บเอกสารสำคัญและของมีค่าให้มิดชิด น้ำท่วมบ่ฮอด ฝากไว้กับธนาคารหรือไปรษณีย์ก็ได้ นอกเรือนอันตรายกว่าอยู่ในเรือนเด้อ อย่าวางใจเด็ดขาด ความสูงในระดับน้ำ15 เซนหรือเคิ่งแข้ง มักสิเกิดอุบัติเหตุคือลื่นล้มได้ เป็นจั่งซั้นให้ระวังหม้องน้ำไหลนำ ผู้ที่มีรถขับก็คือกันเด้อ เวลาน้ำท่วม แรงดันน้ำเฮ็ดให้รถเจ้าลอยน้ำและเอาบ่อยู่เสียการควบคุม เมื่อใดเห็นป้ายเตือนนำทางให้ระวังไว้ นั่นหมายความว่าอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ส่วนใหญ่คนที่ตายจากน้ำท่วมบ่แม่นจมน้ำเด้ แต่เป็นไฟดูดตาย เพราะว่าเข้าไปใกล้เสาหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุด หาพบเห็นให้โทรแจ้ง191เลยพี่น้อง นอกจากป้องกันตัวจากเจ้าของแล้ว ต้องระวังอีกอย่าง คือโรคที่มากับน้ำท่วม คือ ไข้หวัด น้ำกัดเท้าหรือมุนมาน โรคเครียด ท้องเสีย